สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับ ตับรามเกียรติ์ตัวหนึ่งนะครับ เป็นหนุมานอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ทางสวนเราได้มานะครับ กับเพื่อนนะครับ ต้นนี้ต้องบอกเลยว่าใบใหญ่มากๆนะครับ เป็นบอนสีที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นไม้แยกกอนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝ่ามือนะครับ นี่คือฝ่ามือผมเอง นี่ก็คือใบของเขานะครับก็คือเท่าๆกับสองฝ่ามือกว่าๆนะครับนะสีจะกัดแบบเกือบเต็มใบแล้วฮะนี่สีสดมากครับผม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย เป็นหนุมานออกศึกนะครับตัวเนี้ยทางสวนเราก็จะจับมาผ่านะครับ <laughs> แต่ว่ารอชมกันต่อต่อไปนะฮะคือเรารอให้ใบสามแตกอยู่นะครับนี่ฮะลายของเขาเป็นเขียวแบบเขียวแบบเขียวเงาอะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงดี แล้วก็ลำต้นจะมาเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยอ่า
เอาลงก่อนจะดูให้เป็นไรรถเป็นไรให้ดูให้
เนี่ย ลำต้นจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะมีหลอดแทงมาอีกหนึ่งหลอดนะครับนะลำต้นนี้ก็คือเกือบเท่านิ้วมือครับผมนะฮะหัวใหญ่มากตัวนี้หัวใหญ่เท่าไข่เป็ดเลยฮะแล้วก็ใต้ใบนะครับเป็นแบบนี้นะใต้ใบนะครับผมผมว่าเป็นบอนตัวเทพอีกตัวหนึ่งในตับรามเกียรติ์นะในตับหนุมานที่ที่สวยมากๆเลยนะครับคือใครเห็นก็ชอบครับต้นนี้ถ้ามาเจอเหมือนมีมนต์ขลังนะครับใบจะใหญ่มากถ้าเต็มฟอร์มเนี่ยคือถ้าถ้าทำฟอร์มกอนี่จะออกมาสวยมากๆเลยครับผมอันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมหนุมานออกศึกครับผม